เจอกันอีกแล้วครับโมทอยากคุย จบไปแล้วครับนัดที่32ของ Liverpool นะครับ ก็เป็น จริงๆก็เป็นแดงเดือดนี่นะครับมัดแต่สมัยก่อนแดงเดือดคือแมนยูมันเก่งกว่านี้หรือว่า Liverpool มันก็จะใกล้เคียงกัน แต่ทุกวันนี้แมนยูมันตกต่ำครับแมนยูมันตกต่ำแล้วก็ สู้เราไม่ได้แต่จริงๆมันไม่ตกต่ำนะนักเตะก็ดีๆทั้งนั้นเลย แพงๆทั้งนั้นเลย แต่ผมว่านักเตะมันไม่มีใจครับผมนักเตะมันไม่มีใจแล้วก็เปลี่ยนโค้ชบ่อยนะ มันเลยเป็นอย่างนี้ครับคือจูนกันไม่ติด จริงๆ ก่อนที่จะเข้าเรื่องแมนยูครับผมก็ พูดเรื่องของ ก่อนที่จะลงแข่งสนามนัดนี้ก็คือแฟนบอล Liverpool แล้วก็ แมนยูก็ยืนตบมือให้โรนัลโดเป็นกำลังใจให้ ที่สูญเสียลูกชายนะครับฝาแฝดไป1คนนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของกำลังใจหรือว่าน้ำใจนักกีฬาครับผม มืออาชีพครับผม ก็เมื่อคืนก็อย่างที่แฟนบอลรู้แล้วครับว่าสถิติหรือว่าต่างมันแมนยูมันสู้ Liverpool ไม่ได้แล้วก็ลูกเกมสู้ไม่ได้ แต่ผมบอกว่า จริงๆแมนยูถ้ามันเล่นด้วย ความทุ่มเทนะครับเล่นด้วยใจเนี่ยผมว่ามันน่าจะสู้ได้ดีกว่านี้นะ แต่พอผมมานั่งคิดดูนักเตะมันก็สู้ Liverpool ไม่ได้จริงๆตั้งแต่แบ็คเลยแบ็คซ้ายแบ็คขวาเซนเตอร์กองกลางกองหน้าสู้ Liverpool ไม่ได้ทุกตำแหน่งเลย แล้วก็ นักเตะมันเหมือนรู้ว่าลงไปมันสู้ไม่ได้นะครับใจมันไม่ไปแล้วใจมัน สู้ไม่ได้อ่ะ4 นาทีก็โดนไปแล้วอ่ะ คือแบบมันสู้ไม่ได้จริงบอลเขา คือไม่ได้บีบไม่ได้เพสไม่ได้เข้าเร็ว Liverpool เลย คือ Liverpool เล่นแบบหรือว่า Liverpool มันเก่ง หรือพญามัจจุราชมันเก่งโอ้ นะอันนี้ก็บอกยาก จริงๆก็ นักเตะแมนยูมันก็ดีๆทั้งนั้นนะ ค่าแรงค่าตัวก็มีแต่ซุปเปอร์สตาร์มีแต่ดารา เอาสรุปเป็นว่าพญาหงส์มัจจุราชมันเก่งแล้วกันนะ โอเคยังไงก็ ขอบคุณมากที่ ให้แต้มพญาหงส์มัจจุราช3แต้มขอบคุณมาก ไงผมก็ให้กำลังใจแมนยูลุ้นอันดับ4ต่อไปนะครับยังเหลือ โปรแกรมอีก7นัดนะครับ 6-7 นัดนะ เพราะ Liverpool โปรแกรมก็หนักๆทั้งนั้นก็เดี๋ยวก็นัดหน้าก็ไปเจอเอเวอร์ตันอีกแล้ว โอเคครับผมไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโมทอยากคุยด้วยนะครับสวัสดีครับ